กศน.เพื่อนเรียนรู้
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วันเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการชีวิตเลือกได้ โดยมีดิฉันอุศนีสุปิยพันธ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเอกจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการรวมตัวของกลุ่มคนพิการกลุ่มหนึ่งนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะสร้างสรรค์ประโยชน์ให้กับกลุ่มคนพิการในสังคมไทยค่ะ แต่ว่ากิจกรรมของเขานะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นอดใจรอสักครู่ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปชมเรื่องราวสารคดีของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการกันก่อนค่ะ ว่าที่นี่นะคะเขามีวิธีการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กๆ ที่มีความพิการกันอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อพูดถึงคำว่าเดียงสา คงจะไม่มีภาพภาพใดที่จะสื่อความหมายได้ดีเท่าภาพชีวิตของเด็กน้อยๆเหล่านี้ ที่จะสามารถบรรยายถึงความหมายได้เป็นอย่างดี และคำว่าเดียงสาก็ยังมีความหมายต่อเนื่องไปถึงความต้องการในด้านความรัก และการดูแลเอาใจใส่ ซึ่งนั่นก็สามารถเปรียบได้กับชีวิตของเด็กน้อยที่ยังต้องการการดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับเด็กที่มีความพิการด้วยแล้ว ไม่ว่าความพิการนั้นจะเกิดในด้านใดก็ตาม ความต้องการในการเอาใจใส่นั้นย่อมต้องเพิ่มขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ แต่ในบางครั้งที่ชีวิตเด็กพิการเหล่านี้กลับถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ให้ยังขาดสิทธิที่จะเท่าเทียมกับเด็กปกติอื่นทั่วไป และเพื่อเพิ่มในส่วนของโอกาสที่ขาดหายไปของเด็กพิการ ด้วยเหตุนี้เอง มูลนิธิเพื่อเด็กพิการจึงก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ด้วยความร่วมมือของโรงพยาบาลเลิศศิลป์ที่ให้การบำบัดฟื้นฟูเด็กพิการในโรงพยาบาล โดยเริ่มจากโครงการเล็กๆที่มีชื่อว่า ศูนย์ฟื้นฟูเด็กสมองพิการ และนับจากก้าวแรกก้าวนี้เองที่ทำให้เด็กพิการจำนวนไม่น้อยได้รับความช่วยเหลือ กระทั่งจำนวนของเด็กพิการในความดูแลมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จึงต้องแยกตัวจากโรงพยาบาลเลิศศิลป์ และนำไปสู่ก้าวสำคัญก้าวต่อไปของงานเพื่อเด็กพิการ ด้วยการจดทะเบียนเป็นมูลนิธิเพื่อเด็กพิการในเวลาต่อมา กระทั่งนับจบจนปัจจุบันนี้ที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการได้ทำงานทางด้านสังคม เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการให้ได้รับโอกาสที่ดีในชีวิต ถ้าหากว่าคุณสามารถให้ความรักกับพวกเขาที่เป็นลูกเป็นหลานได้ ขอเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความรักที่จะมีให้กับเด็กพิการเหล่านี้ จะเป็นกำลังให้พวกเขาอยู่ร่วมกับเราได้อย่างมีความสุข
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการค่ะ เห็นแล้วนะคะต้องบอกเลยละค่ะว่าบุคลากรของที่นี่นะคะเขามีความตั้งใจในการฟื้นฟูศักยภาพของเด็กพิการที่พวกเขาดูแลให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆด้วยละค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นการลดภาระของผู้ปกครองด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะให้เด็กพิการเหล่านี้นะคะ ได้ออกไปใช้ชีวิตร่วมกับคนปกติในสังคมได้ค่ะ และตอนนี้ค่ะ ก็ถึงเวลาที่เรานัดหมายกับสมาชิกของกลุ่มคนพิการกลุ่มที่เอได้บอกไว้ตอนต้นรายการแล้วล่ะค่ะ ไปพบเขากันเลยค่ะ กลุ่มเพื่อน 2000 ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เอกก็ได้นั่งอยู่ข้างๆ กับประธานชมรมกลุ่มเพื่อน 2000 แล้วล่ะค่ะ คุณมานิดาโศภิษฐพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอเรียกสั้นๆว่าพี่อ้อได้ไหมคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อยากให้พี่อ้อนะคะ ช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของการจัดตั้งชมรมกลุ่มเพื่อน 2000 ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ครั้งแรกเลยนะคะ ในการจัดตั้งกลุ่มเพื่อนเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาในชื่อกลุ่มเพื่อนก่อน
ค่ะ
ค่ะ ตั้งขึ้นมาเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พ.ศ.
อืม
2532
โห
ค่ะเป็นการรวมตัวกันระหว่างผู้พิการแล้วก็บุคคลทั่วไป
ค่ะ
ที่มานั่งพูดคุยกันว่าเราน่าจะมีการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพให้กับผู้พิการ
อืม
อื่นๆได้รับรู้แล้วก็ดูแลสุขภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีการ เป็นสื่อกลางก็คือสิ่งที่จะเผยแพร่ออกไปก็คือเป็นลักษณะเป็นจุลสาร
อ๋อ
เพื่อเพื่อน
ค่ะตอนนั้นก็คือเริ่มแรกเลยเป็นกลุ่มเพื่อนก่อนเมื่อปี 2532
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ณปัจจุบันนี้ก็ร่วม10กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็คือเมื่อครั้งแรกที่เป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยได้ทำงานกันต่อเนื่องกันประมาณ5ปี
อ๋อค่ะ
ค่ะซึ่ง พอในช่วงนั้นก็ทำกิจกรรมหลายหลายอย่างนะคะพอทำงานติดต่อกันมา5ปีเนี่ยก็ได้พักโครงการไปเพราะว่าทีมงานเนี่ยก็เริ่มถึงจุดอิ่มตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ก็เลยต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ส่วนตัวดูแลเรื่องส่วนตัว
ค่ะ อ๋อก็เลยต้องหยุดไปก่อน
ใช
แล้วมาเริ่มเป็นชมรมกลุ่มเพื่อน2000ได้อย่างไรคะ
่ ก็จะมีแกนนำเมื่อครั้งในอดีตนะคะเมื่อครั้งที่เป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยก็ได้กลับมาทำใหม่เพราะว่ารู้สึกว่า
ค่ะ
ทำกลุ่มเพื่อนน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับปัจจุบันนะคะก็เลยได้นำกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ได้มาคุยกันก็ชักชวนคนเก่าๆก็จะมีคนเก่าๆบ้างไม่เป็นแกนนำหลักไม่กี่คนแล้วก็ที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นน้องใหม่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วมาเริ่มครั้งที่สองนี้เมื่อไหร่คะ
เริ่มในปี 2543 ค่ะหรือว่าปี 2000
อ๋อก็เลยใช้ว่าชมรมกลุ่มเพื่อน2000 นั่นเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะแล้วตอนที่เริ่มชมรมนี้แรกๆนี้ก็คือว่ามีวิธีการทำงานอย่างไรคะเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าได้แตกต่างจากเดิมอย่างไรคะ
ลักษณะการทำงานเมื่อครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะการทำงานแบบ ค่อนข้างจะ ตามสบาย
อืม
อาจจะแบบว่าพอมีกิจกรรมแล้วก็ เราไม่ได้วางแผนอะไรนานมาก
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราเรียกว่าเป็นการทำงานตามความสะดวก
อืม
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่มาทำเนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาบ้างหรือว่าทำงานบ้างก็จะมีเวลาว่างเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็จะเรียกว่าทำงานกันตามความสะดวก
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้พอความแตกต่างที่ในปัจจุบันก็คือ
อืม
เป็นลักษณะการทำงานที่มีระบบมากขึ้นมีแผนงาน
อืม
มีทีมงานชัดเจน
ค่ะ
มีอะไรตรงนี้
แบ่งแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจ่นมีโครงการต่างๆว่าจะทำอะไรต่อไปในอนาคตอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วมีอุปสรรคในการก่อตั้งชมรมหรือว่าในการดำเนินงานนี้มีไหมคะ
ใช ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ปัญหาอุปสรรคในการก่อตั้งไม่ค่อยมีค่ะแต่ว่าในระหว่างการดำเนินงานมีบ้าง
ค่ะ อืม
อย่างเช่นปัญหาเรื่องการเดินทาง เนี่ยอันนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาหลักของผู้พิการเลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะขึ้นรถเมล์ได้ก็จะต้องพึ่งพาแท็กซี่เท่านั้นหรือถ้าที่บ้านมีรถส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างสะดวกหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าถ้านั่งแท็กซี่นี่คือว่าถ้าเกิดว่ามีการทำงานกันณที่ใดที่หนึ่งก็จะต้องเที่ยวไปเที่ยวมาค่าใช้จ่ายก็จะต้องสูงขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะก็จะมีค่าใช้จ่าย
อ๋ออันนี้ก็คือปัญหาหลักอย่างหนึ่งเลยแล้วมีใครที่ช่วยสนับสนุนบ้างไหมคะ
ใช่ปัญหาหลัก ในเรื่องของผู้สนับสนุนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เมื่อพี่ได้เข้ามาเพิ่งได้เข้ามาทำหน้าที่ประธานชมรมเมื่อปลายปี 2545 นะคะก็ทำต่อจากพี่ประธานคนก่อนพอเริ่มเข้ามาเนี่ยก็ได้มีการเขียนโครงการ
อืม
ขอทุนสนับสนุนไปที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส
ค่ะ
ค่ะคิดว่าคงเคยได้ยิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็สสสจะให้ทุนมาแล้วเราก็ ทำกิจกรรมปีต่อปีเพราะว่าจะเป็นเงินทุนแบบไม่ก้อนไม่ใหญ่มาก
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนั้นเป็นให้สนับสนุนมาในปี
อืม
2546 ถึง พี่ได้ถ้าพี่ได้นี่คือโครงการปีแรกที่ได้มานี่ก็คือตั้งแต่เมษา 2546 แล้วก็ปิดโครงการไปเมื่อเมษา 47 ก็ตอนนี้ได้ต่อเป็นปีที่ 2 ก็จากเมษา 47 จนถึงกรกฎาคม 48 ค่ะก็ได้รับการสนับสนุนจากสสส
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีโครงการต่างๆมีกิจกรรมต่างๆเนี่ยแล้วทีมงานตอนนี้ของชมรมนี้มีกี่ท่านแล้วคะ
จะมีประมาณ 7-8 คนค่ะ
อืมถือว่าเยอะหรือว่าน้อยคะพี่อ้อ
7-8 คน กำลังดีค่ะ
กำลังดีนะคะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานชมรมเนี่ยจะมีปัญหาในคือทำงานองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหาที่สองรองมาจากการเดินทางเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องผู้ร่วมงาน
ค่ะ อื
คณะทำงานซึ่ง
ม
จะมีไม่เกิน 4-5 คน
อืมค่ะที่เป็นแกนหลักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็ได้พูดถึงทีมงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของทีมงานของชมรมกลุ่มเพื่อน2000กันเลยค่ะ
ได้ทำงานกับกลุ่มเพื่อนก็รู้สึก สนุกแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากก็แล้วรวมถึงการที่ได้เจอเพื่อนใหม่ทั้งเพื่อนคนพิการแล้วก็ เพื่อนที่ไม่พิการนะครับได้ทำงานร่วมกันแล้วก็รู้สึกสนุกดีที่สำคัญคือการที่ได้เข้ามากลุ่มนี้ทำให้รู้ว่ากลุ่มนี้ทำงานโดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์ก็ทำงานกันเพื่อที่จะช่วยสังคมแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเพื่อนผู้พิการโดยแท้จริงครับ
และนี่แหละค่ะก็คือเสียงจากทีมงานของสมาชิกกลุ่มเพื่อน2000นะคะได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่อ้อ
ก็
ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็รู้สึกดีนะคะเพราะว่าการที่เรารวมตัวกันรวมกลุ่มกันเนี่ยแล้วทำให้ผู้ที่เข้ามาเนี่ยน้องๆที่เข้ามาเนี่ยได้มีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัดหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องทัศนคติหรือการช่วยเหลือตัวเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะรู้สึกว่าได้อะไรมากกว่าที่เราจะไปเรียกร้องอะไรใหญ่ๆโตๆนะพี่ว่า
ค่ะพี่อ้อคะแล้วก็กิจกรรมตั้งแต่ปี 2532 นะคะจนถึงปัจจุบันนี้มีกิจกรรมอะไรที่ผ่านมาแล้วบ้างคะ
ค่ะ ที่ผ่านมาในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีพี่พูดโดยรวมแล้วกันนะคะที่ผ่านมาก็จะมี
ค่ะ
การออกจุลสารเผยแพร่ก็อย่างจุลสารนี้ใช่ไหมคะที่ดูไปแล้ว
อย่างหน้าตาที่เราเห็น ตัวนี้เมื่อสักครู่นี้
ค่ะก็จะมีจุลสารมีการไปออกบูธที่งานวันคนพิการที่สวนอัมพร
ค่ะ
งานกีฬาคนพิการนะคะแล้วก็มีงานค่ายที่เราจัดร่วมกับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ
อืม
ซึ่งในครั้งแรกเนี่ยมูลนิธิเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนให้ความช่วยเหลือกลุ่มเพื่อนอย่างมาก
ค่ะ
แล้วก็ ต่อมาในการทำงานครั้งที่2เนี่ยก็จะเริ่มมีกิจกรรมอื่นๆเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเช่นกิจกรรมพาผู้พิการออกไปทัศนศึกษา
ค่ะ
ตามสถานที่ต่างๆไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าจะเปิดโอกาสให้ผู้พิการที่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนี่ย
อืม
ได้มีโอกาสออกมาดูโลกภายนอกโดยที่เราได้รับอาสาสมัครที่เป็นคนปกติบุคคลทั่วไปในสังคมเนี่ย
ค่ะ
คนที่สนใจเข้ามาแจมในกิจกรรมแล้วก็จะมีเกิดการช่วยเหลือดูแลในกิจกรรมนั้นในตลอดทริปนั้น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเป็นอาสาสมัครเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะพี่อ้อ
งานอาสาสมัครเนี่ย ถ้าสมมติสนใจเนี่ยยินดีเสมอเลยค่ะเราก็จะไม่ว่าจะเป็นอาสาสมัครหรือว่า
ค่ะ
ต้องการสมัครเป็นสมาชิกของชมรมนะคะก็เชิญเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกลุ่มของชมรม
ค่ะ เอาละค่ะเว็บไซต์นะคะเดี๋ยวเราอุบเรื่องเว็บไซต์ไว้แค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะและถ้าใครสนใจอยากจะสมัครเป็นอาสาสมัครนะคะหรือว่าสมัครเป็นสมาชิกของชมรมกลุ่มเพื่อน 2000 นะคะต้องติดตามดูในตอนหน้าค่ะเพราะว่าเราจะมีเรื่องราวของเว็บไซต์ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่อ้อคุณมานิดาโศภิษฐพงษ์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและถ้าใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆแบบนี้นะคะก็ติดต่อมาได้อย่างรายการชีวิตเลือกได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้ค่ะสำหรับในวันนี้เอและรายการชีวิตเลือกได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วังเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้